เอาลาไปเลี้ยงใช่ไหมครับสาวไทยใหญ่พูดจาฉะฉาต่อม้วันนี้ดูละลานตาสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีขาวสีแดงตโโรแกแกต้องมาครับมากินมากินครับสวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามชมไนท,ทางของผมของอันแนนทวกินเที่ยนหน่อยเรายลยควาสุขอยูที่คลาลิาครับฮ ได้ทานยามเช้าที่ตังอ่าง,งนี้ตอนนี้คือเย็นดีมากแล้วก็เมื่อคืนลมแรงมากนะครับตอนนี้แสงสีส้มรือแสงสีท้องโผล่จากท้องฟ้าบวกครับได้ยินเสียงนกเห็นไหมครับทุกคนและน้่คือวิวที่เราดูเมื่อเย็นนะครับแต่ว่าเื่อเต้องเที่ยวอ,อยู่ผมอาจจะพูดเบาๆนะครับนี่ไหมนี่นกแล้วก็ได้ยินเสียงนมไหมนะเดีย๋ยวเราจะไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับระหว่างที่รอผมอาจจะไป สร้างน้ำเปนกาแฟกันด้วยไม่แน่ใจว่าจะมีจะเลยมอปลอดแต่ไม่น่ามีเมื่อคืนลมแรงมากตอนที่ผมนอนนะครับตื่นมาเช้าคืนก็ปิดผ้าใบหมดเลยเดินแรงโคตนได้ยิงครับโอ้โหสวยมากทุกคนพระอาทิตย์น,น่าจะใกล้ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอชอมพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันนะครับจากนั้นผมก็อาจจะขึ้นไปดอยอัางขางนิดหนึ่งนะครับไปดูบรรยากาศบ้านจีจุนดานแต่เขาก็ไม่แนะนําให้ไปขอบโลกขเขาก็ยังไม่แนะนให้ไปครับช่วงนี้นะครับโอ้สวยอาการหนาวครับเมื่อคืนไม่หนาวไม่เย็นนะพรตอนตอนหกข้มน่าจะต,ต,อตอนตอนประมาณเที่ยงคืนโอ้ลมแรงมากได้ยินเสียง โซนนี้คือปลิวเลยครับแล้วก็เต็นท์ผมนี่ปุบปับปบเลยสั่นไปสั่นมายาก็มีคนโยกรถนะมาดูบรรยากาศยามเช้าเราไปดูทะเลมองแปบบ๊บเมื่อคืนที่ดาวบนเีีสวยมากเลยครับนะจะเห็นบ้านคนนะครับเมื่อคืนตอนตอนผขับท้องฟ้าใสเห็นไฟที่ก็ติดตามถนนเลวเป็นภาพที่งดงามเลยนะไม่ได้ใจวนะ่า พาใครมาที่นี่ฟังกัน,นะครับจะบอกจุดนี้น,น,นี่น้ำสงบแล้วก็มีหน้าที่อยู่แดมีห้องน้ำนะครับดีเลยนี่ทุกคนเนี่ยเมื่อคืนถ่ายจากตรงน,นี้ครับดาวบนเดนแต่ตรงน,นี้ไม่เห็นนะครับหมอกคลุ้งเลยเราไปต้มน้ำพนราแฟร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยเตรียมตัวเก็บขวกของเดินทางนะครับทุกคนครับตอนนี้ผมลงจากจุดลานกลางเต็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในหมู่บ้านอ่างขางซึ่งก็อยู่ติดกับโครงการหลวงดอยอ่างขางนะครับแต่ว่าผมน่าจะเข้าไปกินข้าวแล้วก็ไปหาเพื่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็จากนั้นผมก็จะเดินทางต่อไปปัตตานีนรอนไทยเส้นทางที่ไปนะมันจะมีจุดชมวิว ที่น่าสนใจอยู่เขาบอกว่าไปแวะดูนะครับแล้วก็จะทําให้ผมตราตึงใจนะต่อจากนั้นแล้วมีเ,เพื่อนนะครับแนะนำนางเอกมาครับเป็นสาวชนเผ่าที่เราอยากจะเจอนะครับตามเส้นทางที่จะต้องผ่านหมูบ้านของเธอนะครับซึ่งเป็นหมูบ้านตามเข่าอย่างนี้นะครับผมก็ตอบรับคำไปเลยครับว่าผมจะไป <c oughs> คืนนี้ก็จะไปแคมป์น่าจะแถวๆบ้านเพื่อนที่ที่คุยกันไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเดินทางไปสู่ดอยอ่างขางกันก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนผมนี่จะจัดนางเอกมาหนะรือเปล่าก็พอ,นะอานาเช่นนั้นบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปบอการนังเอกให้น่อยนะครับผมก็บอกเออรีบมาเลยนะครับทุกคนนนถึงแล้วนะครับก็จะเงี่ยมเหงานีดนึงครับแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามาเก็บบรรยากาศแล้วก็มาเสพเรื่องราวของการที่ได้ขึ้นมาดอยอ่างขางนะครับว่าเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามีอะไรที่เราจะเรียนรู้กันต่อนะครับ ผมเดินทางมาถึงบริเวณโซนที่เป็นตัวหมู่บ้านแล้วครับทุกคนแล้วดูเจอบรรยากาศการเอาลาไปเลี้ยงใช่ไหมครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนอันนี้เพื่อนนะครับที่อยู่บนดอยอ่างขาก็เป็นคุณคําใส่นะครับจะมีชื่อช่องว่าเช้านี้ที่อ่างขาเช้านี้ที่อ่างข่าเดี๋ยวทำลิงก์มาให้นะครับแต่ว่าก่อนจะทํำลิงก์ไปดูนี่ก่อนอันนี้เขาเอาไปเลี้ยงหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้จะไล่ไปเลี้ยงครับเลี้ยงธรรมชาติตกลงลาหรือล่อล่อครับเป็นล่อครับอ๋อไม่ใช่ม้าเนาะไม่ใช่ม้าผสมกันระหว่าง ม้ากับลาอ๋อผมก็เรียกลาใช่อ๋อเดินไปดูใกล้ๆมันจะตื่นไหมรับเนี่ยไม่ตื่นครับไม่ตื่นไม่ตื่นนะใช่ครับเดินไปดูได้ครับผมกลัวมันดีดมากเลยก็เจะเหมือนม้าป่ะอันนี้คือเขาจะเลี้ยงแล้วขอจะเอาไปใช้งานอะไรเนี่ยผมไม่ทาให้ผลผลิตที่อยู่ฝั่งพม่าเข้ามาครับอ๋อเหรอใช่เพราะว่าที่นี่เราอยู่ชายแดนเนาะเวลาปลูกผักปลูกอะไรพวกเนี้ยมันจะต้องข้ามฝั่งจากพม่ามาอ๋อเราก็ข้ามไปปลูกฝั่งน้น่าเงี้ยฮะ อ๋อเหครับเพะว่ถนนมันไม่มีครับอ๋อเหรอคือไม่มีถนนก็คือต้องใช้ล่อเป็นตัวที่ขนของนะครับเข้าไปเข้ามาแต่ก็คือเป็นเฉพาะคนในโซนพื้นที่เท่านั้นที่อนุญาตเนาะใช่ครับนนรโอ้สุดยอดเลยอ่ะนี่นี่คือวิธีเราจะพาไป กับเจ้าลอบวกงนี้จริงอ่ะเดี๋ยวให้สาวๆนำเรื่องไปมีฮะสาวๆนำเรื่องโอ้สาธุขอให้ติดต่อมาจริงๆคุณกำใส้เนี่ยทักผมมาตลอด้วขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อคืนก็ทักมาจะติดต่อนังเอกให้แต่ผมเกรงใจมากผมก็เลยไปอยู่คนเดียวก่อนคืออยู่เพื่อทำใจไงกลัวจะไม่ลงจากอ่างขางก็เลยทักว่าเดี๋ยวเช้านี้เจอกันดีกว่านะครับก็เลยได้ได้เจอกันช่วงเช้านะใช่แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นโซนที่เป็นสถานีเกษตรอ่างขางเนี่ยที่ว่า ไปเที่ยวกันไปดูชมพวกอองดอกไม้ดอกไม้แล้วก็<อ>พูดผลอะไรที่เขาปลูกไว้ในนี้นะ <ś Chall eng> ใช่ครับใช่แต่ว่าวันนี้จะไม่ให้ผมไปคนเดียวใช่ไหมไม่ให้ไปคนเดียวครับวันนี้มีเดี๋ยวจะฝากน้องพาเที่ยวอ่า <c oughs> โอเคให้น้องพาผมเที่ยวที่เธอผมก็คือกลัวจะหลงโดยอากาศเลต้องมีคนนําทางนะครับใครับก็ตอนนี้คือร้านค้าอะไรก็เดี๋ยวพาไปินข้าวยังพอมีอยู่นะครับตอนนี้ก็เปิดอยู่เล็กๆน้อยๆมันเปิดไม่เยอะครับได้ครับช่วงนี้บันไดกําลังระบาดโควิดครับ ครับก็เลยเดี๋ไม่กี่ร้านครับเดี๋ยวอยู่แค่ร้านเดียวข้างหลังได้ได้ได้ครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวถ้าน้องคนที่ติดต่อไว้มาถึงก็แค่พาไปดูร้านค้านิดหน่อยดูอาหารการกินนิดหน่อยนะครับได้เห็นบรรยากาศบนนี้พอได้ครับผมอาจจะไปกินข้าวหรือไม่กินแล้วแต่ยังไงก็ได้ครับไม่เซเรียสนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปเที่ยวชมบนอ่างขาวเพราะว่ามีแผนการเดินทางต่ออยู่นะครับครับผมได้เลยครับดีมากมากเลยครับขอบคุณมากนะครับครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหน้องที่ติดต่อไว้ครับพิจเ,เตอร์สาวงามตามท้องเรื่องที่เราได้นัดไว้นะครับสวัสดีครับ,รบอันนี้ที่พี่กันใส่นัดให้พี่ใช่ไหมครับใช่ค่ะอ๋อจาขออนุญาตถามนเะชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อชื่อยองค่ะชื่อน้องยองเป็นสาวไทยใหญ่เนาะใช่ค่ะได้จะ้ะเดี๋ยวพี่จะให้น้องยองพาเที่ยวที่ในโดยอ,อ่างขางได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูของกินในนี้หน่อยดูบรรยากาศในหมู่บ้านบานบนี้เนาะได้ ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาในในโครงการหลวงเกษตรสถานีเกษตรหลวงอังขาค่ะครับแล้วก็น้องเขาแนะนําว่าให้ผมแวะตรงนี้หน่อยผมไม่เคยแวะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนลานมหาสจรย์นะคะเขามีชื่อเรียกว่าลานมหาสจัลนะคะลานมหาสจย์นะก็คือวิวจะดีค่ะพี่ลองลองดูก่อนได้ได้ครับวิวจะสวยนะครับดูดอกไม้ก่อนดอกไม้ก็คนอะไรส่วนมากทุกคนตอบหน่อยก็ต้องดอกไม้อยู่แล้วเนาะเออไม่ใช่อ่ะจ้ะพี่รู้ใจคนดูช่องพี่จ้ะนะโอ้โหนี่ น้องเขาน่ารักมากเลยตรงไหนที่จะเป็นไฮไลท์ดูเนินมหาจัจจันทร์ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะมาเหมือนถ่ายรูปตรงถนนตรงนี้ค่ะอ๋อแบบเหมือนตรงเนินตรงนี้ที่จะเห็นวิวเขาข้างหลังอ๋อเป็นภูเขาข้างหลังตรงนี้เนาะเนินมหาจัจจันทร์แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นที่จุดจอดฮอหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ค่ะจะเป็นที่จอดฮอจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะอ๋อเราขึ้นไปดูได้ไหมได้พี่ลองเดินขึ้นทางนี้เลยสาวไทยใหญ่พูดจาฉะฉานน่าค้นหามากเลยพี่กำใส่นี ติดต่อให้ผมปั๊บเลยนะครับพอดีผมแอบม,มาลอยอาขางทึงซึ่งผมไม่ได้บอกใครผมอยากมาใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยพี่พี่คำสั่งก็เอ้ยมีนางเอกอยู่เยอะวันนี้คนนางเอกเขาขเต็มทอยครับเพราะว่ามีน้องๆที่เป็นสาวชนเผ่าเยอะมากเลยนี่ค่ะจะเป็นตรงนี้ที่จะเป็นร้านจอดทอค่ะโอ้นี่ทุกคน,น,นเขาเหมือนเพิ่งทาสีใหม่อืมนะครับแต่ว่าเราจะมีจุดไฮไลท์ก็คืออนันต์สวนแปดอะไรนะ,น 80, อะรนะเอ่อมันจะเป็นไล่ชา2,000ค่ะอ๋อเหรอครับอของที่นี่แล้วก็จะมีส่วน80ส่วน80ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้เดากําลังสวยเลยไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวด้วยมันก็เลยเหมือนแบบธรรมชาติฟื้นฟูตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ <c oughs> นี่แหละคือสิ่งที่ผมตามหาอยู่เดี๋ยวผมจะมาอาข้าง,ขงบ่อยบ่อยยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับครับทุกคนรอ,องเท้าหลุดเลยพูดแค่นี้นะครับจะทิ้งรองเท้านะครับไปที่นี่แล้วไม่ทิ้งหัวใจนะครับเดีย๋ยวกลัวไม่ได้กลับไม่ได้ลงดอ,อยงไงตอนนี้เราเดินทางมาถึงสวน80ิบนแล้วนะครับโอ้ดอกไม้สวยมากทุกคนลองดู เปล่งประกายเชิดฉายแสงแล้วนะครับทคนดอกไม้วันนี้ดอกไม้วันนี้ดูละลานตาสีฟ้าสีชมพูสีม่วงสีขาวสีแดงสวยมากเลยแต่ถ้าเรามาช่วงเย็นนะคะมันจะไม่ค่อยมีแดดมันจะไม่ร้อนมันจะสวยวันนี้จ้ะ,ะเราเดินไปทางนู้นดีกว่ามีไอไอ้ด้วยทุกคน <c oughs> <c oughs> ไม่ใช่ครับ <c oughs> นะ <c oughs> เป็นหมอกลงตอนเช้าครับ พี่เคยมา3ครั้งตะก่อนเนี่ยถ้าพี่มาเนี่ยตรงนี้จะเป็นร้านอาหารใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดใช่ค่ะตอนตอนนี้ก็ยังใช่อยู่ค่ะอ๋อก็เป็นร้านอาหารอยู่แล้วก็จะมีคนมาขายของตรงชวนบริเวณตรงทางเข้าเลยนะก็จะเป็นพี่น้องชนเผ่านะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเหมือนเมื่อก่อนอะค่ะอืมแต่อีกหน่อยพี่ว่าน่าจะมีแหละจะเย็นๆเชื่อพี่ที่เรียนมาคืออย่างนี้เนาะเพราะว่าบนดอยของเราอะดอยอ่างขางอะค่ะมันไกลจัดในเมืองค่อนข้างที่จะเยอะแบบเป็นเหมือนหลักร้อยกิโลอะไรเงี้ยครพอเรามาแล้วเขาไม่มีที่พักอะค เขาก็เลยไม่อยากมาใช่พอเราไปที่ไหนไกลๆไม่มีที่พักเราก็ไม่อยากไปเนาะเหมือนต้องไปกลับมันก็เหนื่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนขับรถขึ้นมาดอยก็คือดูแล้วเหนื่อยนะก็คือไม่มีที่พักแล้วก็คือก็คือแบบยังคงบอกว่าเอ้ยก็เลยไม่ค่อยจะมาเงี้ยน่ะขนาดเราคนในพื้นที่เรายังขับรถกลับมายังเหนื่อยเลยเหรอเออเขาหลังพี่อาสาละจ้ะดอกไม้สวยมากไม่อยากถามชื่อดอกไม้เลยจ้ะถามชื่อคนก็พอ รู้ไหมชื่อรู้ชื่อดอกไม้บ้างใบเนี่ยถามก่อนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้แต่ว่านี่จะเป็นรู้สึกว่าดอกเซี่ยวพี่ตอบแทนพี่รู้ไม่ใช่มันเป็นดอกกุหลาบพันปีอะค่ะอ๋อกุหลาบพันปีมันจะเหมือนสาวสองพันปีไหมไม่เหมือนค่ะถ้าเกิดเหมือนสาวสองห้าสาวห้าปีได้ไหมได้บอกใบ้แล้วนะสาวห้าปีนะสาวสาวห้าปีพูดแต่ดอกไม้สวยจริงทุกคนก็คือถ้าเราจะมาช่วง ก็คือปกติจะเป็นช่วงเดือนธันวามกราอะไรอย่างเงี้ยค่วมันจะมีดอกซากุระจะอยู่ตรงด้านหลังแต่ว่าช่วงเนี้ยดอกมันโรยไปหมดแล้วค่ะล้าทำไมน้องไม่บอกพี่จะพี่จะได้มาช่วงนั้นหนูน่าจะอินบ็อกไปบอกพี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกเนาะยังเพิ่งจะรู้จักกันเม่ช้าจะอินบอกยังไงเดี๋ยวคนดูก็มโนไปอีกนะเดี๋ยวขออนุญาตดูดอกไว้ทางนี้มั้งโอ้โหทุกคนดูดอกสวยมากเต็มดอยอ่ะแต่เขาก็มีการดูแลที่ดีนะใช่ค่ะ เหมือนช่วงที่ปีที่ผ่านๆมาที่มีนักท่องเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยคนเขาก็เหมือนแบบไม่ไม่รักษาเหมือนก็แบบเหมือนอย่างเงี้ยสนามยากเงี้ยเขาก็เดินขึ้นไปถ่ายรูปกันเนี้ยค่ะใช่อ่าก็คือแปลว่าไม่ไม่ไม่บางคนก็ไม่ได้อะไรมากก็คือด้วยความที่ว่าอยากถ่ายกับต้นไม้สวยก็เดินขึ้นไปบนนี้เลยใช่เขาก็ไม่ได้สนกฎระเบียบไม่ได้สนว่าแบบต้นไม้มันจะตายหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยที่พี่พี่บอกให้ก็แล้วกันนะต่อไปนี้ก็คือฟังฟังคนท่องเที่ยวไหนก็แล้วกันนะ ตามอัางขางบอกแล้วนะครับกรุณาอยู่บนทางเท้าที่ใ,<ช>ให้เดินถ่ายรูปก,ก็อยู่ตรงบริเวณโซนที่เขาให้เดินนะอย่าไปเดินดอกไม้แล้วกันอะไรประมาณานี้นะช่วยกันรักษามันก็ยังจะสวยแบบนี้อยู่ตลอดอ่านั่นแหละถูกต้องนะเผื่อพี่ที่กําลังจะรักษานนองให้ดูให้ดูดีอย่างนี้น้องก็จะสวยตลอดไปในช่องพี่จะ้ะ <c oughs> <c oughs> หาเรื่องแหละรู้จักกับแรงนี่คระทลึงเลยอันนี้น้องไม่ว่านอกก็เคยดูผลงานอยู่เนาะค่ะเคยดูอยู่ก็คือเคยติดตามเคยแบบดูดูอยู่อะค่ะดูอยู่ดูใครอะ ก็ดูดูแบบดูสาไทยใหญ่ดูอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นทําอาหารเ,าเป็นอะไรอย่างงี้เนาะที่ที่ดูอะค่ะใช่อย่างนี้ทําอาหารเป็นไหมเนี่ยทำ,ทำไม่เป็นทำไม่เป็นเออแต่ว่าแต่ว่าต้องต้องมีทีเด็ดมาอยู่ที่นี่ต้องมีทีเด็ดคือพาพี่ไปดูร้านอาหารที่ได้จะต้องพาไปกินข้าวด้วยไม่งั้นแล้วเดี๋ยวพี่กินไม่อร่อยได้ค่ะเออตามนั้นแหละ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันจะเป็นเหมือนส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอาหารแบบจีนยูนานเป็นอาหารของแบบชาวดอยอะไรเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าพี่สถานได้หรือเปล่าโอ้พี่อยู่บนดอยย่าว่าแต่อาหารอะไรอย่างอื่นพี่ก็กินจากของดอยแต่คือส่วนใหญ่เวลาเพื่อนมาจากกรุงเทพมาจากอะไรเงี้ยเขาก็จะทานทานกันไม่ค่อยเป็นนะคะใช่ประมาณนั้นถ้าอยู่ขอมีน้าพริกถ้วยเดียวพี่ก็อยู่ได้จ้ะไม่ค่อยมีน้าพริกค่ะพี่อะใช่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจีนยูนานก็จะเป็นพวกต้มพวกผัด พวกนึ่งพวกอะไรอย่างนี้จะมากกว่าค่ะแล้วเนี้ยทานก่อนไป็นสาวไทยใหญ่รู้จักอาหารไทยใหญ่ไหมรู้จักค่ะอะอะไรที่ที่เด็ดที่น้องชอบกินอาหารไทยใหญ่หนูอ่ะไม่รู้ละหนูหนูไม่หนูไม่ถั่วเน่ารู้จักไหมเนี่ยรู้จักถั่วเน่าแต่ว่าหนูไม่ไม่ค่อยได้ชอบทานอะไรอย่างเงี้ยเออพักกาดก็ไม่ชอบทานแล้วจะกินอะไรชอบกิน เขาเรียกว่าเป็นแกงสก,กาศของไทยใหญ่ใช่มันจะไม่เหมือนของมันจะไม่เหมือนของคนเหนือนนะออมันจะคนละอย่างกันนะก็ตามนั้นเลยนะครับนะค่ะตรงตรงนี้จะเป็นเหมือนกระลำประดับอะค่ะกระลำประดับนึบกนว่าพี่นึกว่าจะพาพี่มาเก็บผักไปทำอาหารไม่ได้นะคะอทา,านไม่ได้นะเอาไว้ดูเฉยๆสวยนะครับทุกคนลองดูเป็นกระลำประดับครับที่เขาปลูกให้น้่องเที่ยวได้ชมนะครับเก็บ <G ep S 2> ไปนี่ก็เป็นเรื่องเลย อันนี้เป็นต้นซากุระค่ะเออนี่อันนี้เป็นซากุระญี่ปุ่นไทยๆเลยนะคะอ๋อเหอแต่ว่าพี่อย่าเด็ดลูกเขานะไม่ไม่เด็ดจ้ะพี่เป็นคนอนุรักษ์จ้ะค่ะนะครับทุกคนรู้อยู่ยิ่งมีอะไรจะสวยงามนี่เราจะไม่แตะต้องเลยเรากลัวทีนจ้ะโอ้เดีอันนี้มันจะบานช่วงไหนจ้ะน้องช่วงเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะจะเป็นประมาณท้ายสิ้นปีอะค่ะโอ้นหี่ไม่ต้องมันเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องอีกนานนะอีกเป็นปีนะนี่มันพิ่จะเลยมามาไม่นานเออใช่โอ้เหรออีกต้องนานอะ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นก็คือเหมือนอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะออกประมาณเดือนธันวามวกราอย่างเงี้ยค่ะก็คือปีนี้นะคะของที่ของที่บนดอยอะค่ะเขาบอกว่ามันบานบานที่สุดในรอบกปีค่ะอ๋อจ้ะใช่อ๋อนี่หนาวบานที่สุดในรอบปีปเพราะพี่มาช้าไปเสียดายจังเลย <c oughs> แต่ว่าปีหน้าที่ผ่านมา <c oughs> คือมีนะะักท่องเที่ยวเยอะมากจากที่แบบ เราห่างหายจากน้องพี่ไปมาสองสาปีแล้วอะค่ะอืมแต่แต่ปีหน้าน้องต้องอยู่นะจ๊ะได้ค่ะที่จะตามน้องมามามาชมซากุระกับพี่จ้ะได้ค่ะเออเนี่ยดูดีดูสวยมากเลยนะใช่เป็นต้องถ่ายรูปคู่กับพี่ได้ไหมได้พี่ขายคนถ่ายรูปมานานแล้วจ้ะรูปคู่จ้ะก็คือแต่ว่าถ้าตรงฝั่งนู้นนะคะจะเป็นเหมือนต้นซากุระหมดเลยค่ะอ๋อเป็นดงซากุระวลาถ่ายรูปก็คือตรงนี้คือจะเป็นโซนซากุระเนาะใช่ไปดูหน่อยก็ได้ปะได้คือบางคนมาไม่รู้ไงต้องให้คนต้องทิ่นพามา้ยนะครับ ซากระตอนนี้จะบานสวยมากเห็นไหมครับเนี่ยคือจะชมพูทั้งดอกเลยใช่ปะใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วตอนนี้เขียวทั้งดอยแล้วค่ะเพื่อเพื่ออนาคตไงงวดหน้าเราจะมาด้วยกันจ้ะได้ค่ะยินดีค่ะเออนะทุกคนอันนี้เป็นโซนซากระจริงๆด้วยอ่ะใช่นี่เลยหมดเลยค่ะโอ้สวยครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านางเอกเรารู้สึกจะหอบแล้วครับเหนือนิดหน่อยเนี่ยกล่งพี่ยังว่างจ้ะคือคุยได้ไงคนคนที่ประมาณว่าคนที่โสดที่ก็จะคุยได้อย่างไยได้อยู่ อ่ะเธอเร่งอะบอกไปเออนะได้อยู่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนแปลงป่าไผ่ค่ะอ๋อนี่นะครับใช่ก็คือเป็นไปเป็นไผ่ปลูกไว้เพื่อที่จะให้น้ทองเที่ยวก็ไปชมนะแต่สวยนะไผ่ตรงดิกเลยนะครับทุกคนมันเป็นรวมพันไผ่ไว้ในนี้ค่ะอ๋อตรงนี้จะเป็นรวมพันไผ่อย่างนี้มีความรู้เรื่องไผ่ไม่มีค่ะมีความรู้ใครรู้ว่าตรงนี้มีหลายหลายหลายพันจบแล้วโอเคไปดีกว่าเราเดินทางมาถึงแปลงเพาะพันธุ์บุ้ยนะครับทุกคน สวยมากอันนี้จะเป็นแปลงบวยที่เหมือนทุกคนที่มาอังขางอ่ะเขาต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะมันคล้ายบอนไซน่ะแต่ว่ามันเป็นต้นบวยค่ะเออลองดูทุกคนลองดูนักเอกเราเดินไปลอดลอดอุโมงค์บัยพี่ดูหน่อยลอดหน่อยนี่เออเนี่ยทุกคนลองดูสวยมากเนี่ยเราเข้ามาข้างในโอ้จริงๆอ่ะคือพาเพื่อนมาเขาก็ชอบกันทุกคนเลยนะคะตรงนี้เออจริงอ่ะทุกคนสวยมากหมยถึงหนึ่งนะคะยอกยอก หยอกหยอกนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรามาช่วงก่อนหน้าเนี้มันจะไม่มีใบค่ะมันจะมีดอกเป็นดอกสีขาวดอกบวยครับหรือว่าเรียกอีกชื่อนึงก็คือดอกเหมยค่ะดอกเหมย๋อใช่ดอกเหมยโซนนี้เลยนะครับใช่เยอะมากเลยครับนีน่ส่วนใหญ่เป็นจุดไฮไลท์ของการถ่ายภาพช่วงที่ดอกบวยบานนะครับใช่ค่ะก็คือถ้าเป็นช่วงนี้เขาก็มาถ่ายรูปก,กันนะ แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยมัน,ม,นมันบานเสร็จมันก็จะมีผลใช่ไหมใช่ค่ะมีผลบวยจะเป็นลูกลูกแบบลูกสีเขียวแบบกลมๆเล็กๆอะคะ่ะไอที่เขาไปดององั้นเหมือนกันไหมใช่ค่ะตัวนั้นเลยค่ะอืมแล้วอย่างเงี้ยถามหน่อยเขาเอาไปทำอา่าผลิตภัณฑ์หรือทำอะไรไหม,ถ,มถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดในโครงการเนี่ยรู้<อ>ไหมที่นี่เนี่ยเขาจะเขาจะไปทำบวยอบแหง้งไม่งั้นเขาก็จะเป็นบวยดองอะคะ่ะอ๋อใช่แล้วครับก็แปรรูปเหมือนกันเนาะ นอกเอจากมีความสวยงามให้นักเที่ยวได้เข้ามาชมก็ยังนาผลประโยชน์ที่ได้ก็คือไปแปรรูปนะครับเราเดินทางเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกันแล้วนะครับทุกคนหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของคนจีนยูนนานเป็นส่วนใหญ่นะครับและร้านอาหารจริงๆก็จะเปิดเกือบทุกร้านในช่วงวันเวลาที่มันกลับมาปกตินะฮะ<ช>ตรงโซนนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากเป็นพวกผลไม้เมืองหนาวแล้วก็จะมีพวกอาหารที่เป็นอาหารขึ้นชื่อก็คืออาหารจีนยูนนานนะครับอันนี้น้องจะพาพี่มาสั่งอาหารใช่ไหมใช่ค่ะ อันนี้ทานอะไรบ้างคะจริงๆเอาแค่พวกสลาเปามันโถก็ได้ั้างถ้ามันรอนานชอบกินอะไรอะคือหนูก็ทานได้หมดเลยเอจะพูดอย่างนี้คนดูคิดมากทานได้หมดเลยได้ครับอันนี้คือที่บ้านรักไทยเขาบอกว่าที่บนอาขางเนี่ยคือเขาก็ทำผลิตภัณฑ์จากที่นี่แล้วก็ไปขายก็มีนะครับว่ามีขาหมูมันโถก็มีนะครับไก่ดำตุ๋นสมยาจีนไก่ตุ๋นสมเออมีหมดเลยนี่ซี่โครงหมูตุ๋นนะครับทุกคน สมยาปลาคางยังมีเลยอะ่ะผัดผักน่าจะดูดีมากนะครับปลาช่าก็มีหมดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารครับแล้วเราก็จะไปทานกันที่บริเวณจุดชมวิวนะครับเดี๋ยวเราสั่งไปสองอย่างก็คือเมนูอะไรเมื่อกี้ไก่ผัดฮอคืออะไรไก่ผัดฮอมันจะเป็นไก่แล้วก็ผัดเหมือนแบบผัดสไตล์ของฮอก็คือจีนยูนานะคะใส่เครื่องเทศสมุนไพรจีนใช่แล้วก็มาที่นี่ก็เป็นคนผัดขาหมูมันโถยูนาน แล้วปกติเขากินไอ้มันโถหรือว่ายังไงเขามีมันโถให้รือวกากินข้าวให้ก็คือมันโถกินกับขาหมูค่ะอ๋อก็คือเอาเราจะเปลี่ยนสไตล์จากการกินข้าวเป็นกินมันโถกินได้อยู่นะได้ค่ะสาวไทยใหญ่กินมันโถอันนี้ก็จะกินได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวไปกินที่อื่นคือตามจุดหรือวณจุดชมวิวอะไรมันก็จะมีเห็นเขาบอกว่ามันจะมีตรงไปทางที่อีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ลงทางเดิมอ่ะมันจะไปทางอะไรวะเยงแห่หรือบ้านหรือจะเป็นทางบ้านปิ่นค่ะ มอสตินอะไรนะมันจะมีจุดชมวิวได้ด้วยค่ะนั่งกินข้าวกับพี่ได้ได้ค่ะว่างให้ได้ทั้งวันค่ะเออตามนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไล่ชงไล่ชารตรงนู้นก็ไปหมดแต่ว่าน้องจะไปเปลี่ยนชุดนะใช่อยากรู้ชุดสาวเมืองนะทุกคนว่าเวลาสาวไทย่ใหญ่เดียไปอยู่เมืองจะเป็นยังไงแล้วไปอยู่เชียงใหม่คือออร่าจะมาขนาดไหนเดี๋ยวจะหิ้วกับข้าไปกินกับสาวไทยใหญ่เอาแบบให้ทุกคนอิจฉาเล่นๆนะครับงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเนอะเรากับข้าเสร็จเดี๋ยวเรามาเอาเรา วอนที่เดินทางไปกินข้าวครับทุกคนผมขออนอญาตเจ้า,จาของร้านมาดูสูตรการทําไก่ผัดพ้อนะครับซึ่งผมไม่เคยได้ยินแล้ก็ผมไม่เคยเห็นอยากดูเครื่องเทศที่เขาใช้ในการทําไก่ผัดพ้อนะครับเดี๋ยวถามก่นอันนี้ใช้น้ํามันอันนี้ใช้น้ํามันพืชค่ะนะครับน้ามันพืชนะแล้วก็อันนี้คือใส่อะไรเนี่ยอันนี้คือลูกอันนี้เป็นลูกเชลโกเป็นสมุนไพรจีนนี่นี่ต้องคำามาให้ถึงครัวผมถึงด้เห็นนะครับแล้วก็จะมีสมุนไพรอย่างอื่นดยที่จะใส่เข้าไปนะครับทุกคนก็จะมีพริกแห้งนะคะครับ ก็ค่อยคั่วเนาะไฟอ,อ่อนๆค่อ,อ่อนๆค่ะให้ทำอ,อันนี้แล้วก็จะมีขิงขิงนีงง่เพราะว่าเราอยู่บนดอยเนาะเราต้องทําให้ร่างกายอบอุ่นก็อ๋อโอ้โหิกเนเจอร์เลยบอกแล้วคือเขาบอกว่าขิงนี่คือสราบความาอุ่นให้ร่างกายเขาต้องต้องใช้นะครับแล้วก็จะเป็นหอมนะคะหอมจะมีหอมแขกกับหอม อ๋อก็คือหอมแดงนะใช่หอมแดงกับหอมโม่โมนะหอมขาวค่ะ้็ไปก็ไปคัป่วนะครับทุกคนโอ้โหนะออมขอ้ขอตาคุณทำตาไหลทุกที่เลยผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หอมนะครับ แต่ว่าไก่เนี่ยตรงนี้คือไก่ที่อ่าอันนี้นคือคต<ช>ัวอะรใช่ไหมครับไก่ที่เราเราทอดไว้ค่ะอันนี้ไก่ทอดน้ำมันธรรมดาหรือว่าใส่เครื่องเทศอะไรด้วยไหมครับอ่าก็จะก็จะหมักมีนิดนึงค่ะอ๋อนิดน,นึงค่ะสำหรับที่นี่ก็ใส่กระเทียมไปใช่ปะใช่ค่ะใส่กระเทียมใส่กระเทียมใส่กระเทียมก็ไปครับทุกคน ของไก่ทาจะมีการหมักเครื่องเทศไว้นะครับแล้วเขาก็มาทอดนะครับเราเราไม่เห็นนะครับเพราะว่าเขาใช้เวลาทอดด้เมันอกเห็นวบาแบบอะไรเงี้ยมันหมักอะไรบ้างครับบอกได้ปล่อันนี้ในนี้เหรอคะใช่จะมีเกลืออ๋อครับเกลือกับพริกไทยค่ะอ๋อเกลือกับพริกไทยแค่นั้นเองค่ะหมักไม่นานไหมครับไม่นานค่ะหมักแล้วก็ทอดเลยอ๋อหมักไม่นานครับนี่แล้วก็ไก่ที่ทอดคือผักเข้าไปในกับเครื่องเทศสมุนไพรจีนนะครับ น,นี่คือมัอนแล้วแต่พิธีพี่ทันหอมมากนะครับแต่ไม่ได้กินที่นี่จะไปกินที่อื่นนะครับเดี๋ยวไปดูวิวข้างคานนะครับที่เดี๋ยวน้องก็จะพาไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นดอกหอมอันนี้จะเพิ่มความหวาเหนเนาะอ๋อครับเราถ้าเราไม่ชอบน้ำตาลเราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันหวานอยู่แล้วดอกหอมมันจะหวานอยู่แล้ว ก็จะมีชูรสนิดนึงอันนี้เป็นรสดีหรือว่าอะไรครับที่ใส่เป็นเป็นเป็นน้ำตาลอ๋อน้ำตาลถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าคนไม่ชอบก็แบบไม่เอาน้ำตาลมาเดยค่ะเราก็จะใช้เชืนอมแทนก็จะมีซอสอีกตัวนี้นะคะโอ้คับแล้วก็อันนี้ซอสยวนานซอสยวนานอ๋อนี่คือซอสยวนานก็มีไว้เราจะไม่ใช้เีอิยวแทนทำตื่นะคะเพราะจะเพราะมันจะ มันจะไม่ค่อยอร่อยเนาะอืมครับถ้าเป็นซอสเนี้ยมันจะอร่อยแล้วก็ก็จะมีอันนี้ก็ซอสลงลบเนาะอันนี้ไม่ใช่ตะับหงส์เนาะไม่ใช่ใส่น้ำมันหอมผัดถ้าผัดอย่างนี้มันแห้งใช่ไหมคะเราก็เติมมันแบบนิดนึงโอ้นิดนึงแบบนิดนึงเพื่อให้มันแบบฉุกเฉียวไม่ให้มันแห้งเกินเนาะครับหอมมากตอนนี้คือหอมมากมากเลยครับทุกคนทำลายไหลเอา่อยใช้ หึงเมนูตาดไปอย่างนี้ขึ้นมาโดยอังถางเนี่ยก็คือร้านก็จะเปิดทุกวันคือเราเพิ่มมาก็สั่งได้นะคะอันนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเมนูหลักๆเลยที่แบบมาอ่างขังเราก็ต้องได้ทานแบบนี้เนาะไก่ทอดนะไก่ไก่ทอดอย่างนี้ไก่ทอดอันนี้หรอคะอยู่ที่ร้อยาสิเองคแพงครับ้มาั้ีกินนะครับ้าว่นามันไม่แพงกว่านั้นอีก่เราจะใช้แบบเป็นไก่ดาหรือว่า ไก,ไก่ไก่บ้านหรือว่าจะเป็นไก่ทีเนี้ยคะ่ะแล้วแต่ว่า้าจะเอาแบบไหนอ๋อแต่ว่าถ้าเป็นไก่ดําไก่บ้านราคาจะสูงขึ้นไหมสูงค่ะถ้าเป็นไก่ดําจะอยู่ที่จานละสอง้อยห้าสิบถ้าเป็นไก่บ้านจะอยู่ที่สองร้อยอันนี้ธรรมดาก็150<อ>1้0ยห้าสิบเนียค่ะอ๋อเป็นเบสของไก่ด้วยใช่แต่ความอร่อยก็อ,ยอร่อยเหมือนกันแต่ว่าถ้าบางบางบางท่านไม่เคยทานแบบเออ ไกด่ดำไก่บ้านก็ลองดูผมคิดว่าคุ้มอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วไก่ดำก็คือเหมือนเขาก็บอกกินเป็นยานนะถ้าได้ความเชื่อของคนจีนก็ือเป็นเป็นยานอย่างดีนะครับเป็นปกติก็ได้กิกกนเพรไก่ดำส่วนนี้คือผมว่าคุ้มอยู่ขับรถต้องมัดแพงวันนี้ครับชเชื่อผมคุ้มแน่นอนผู้ผลิตละนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครับทุกคนสโลแกนต้องมาครับมากินมากินครับนี่คือเมนูนี้ที่ผมขอดูนะครับส่วนเมนูขาหมูมันโถใช่ไหมค่ะ ที่ก็จะมีสูตรการทำคอนต่างๆแต่ว่าเราไปดูตอนที่เสร็จสับดีกว่านะครับนะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องน้องยอมครับพาไปแล้วนะครับทุกคนน้องยอไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวดูชุดน้องยอก่อนเขาจะสวยงามอลังการตาที่ผมคาดการณ์หรือเปล่าแต่บรา่าเด็ดแน่นอนนะครับไปส่นอุดรทพีแน่ทัวร์ครับพอดีผมสั่งคิชชีิโอไปด้วยนะครับไปกินแล้วก็จะมีไอ้อัลมอนด์ด้วยนะครับทุกคนไปเอาของกันนะวัครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางนะครับ นี่น้องยองอ่ะพี่นี่ต้องก้าวที่ไหนทุกคนน่าชื่นใจจังเลยนะครับมีนักเอกมาด้วยผมรู้สึกเขาอิ่มใจมากนะครับแต่ว่านักเอกจะขึ้นไปนะพี่ว่ากลัวมันจะผุจ้ะได้ค่ะอันนี้มันยังมันยังแบบยังแข็งอยู่ยังแข่งยังใช้งานได้อยู่เออขึ้นขึ้นให้ดูหน่อยทีจ้าขึ้นเป็นไหมสาวสวยอาได้นะได้นะได้นะทุกคนนักเอกของเราทุกคน ได้จะโอ้โหเป็นภาพที่งดงามตามท้องเรื่องมากลเออายลยถไทยรูปนี้สวยมากทุกคน